วิดีโอนี้เป็นวิดีโอแสดงการใช้โปรแกรม Smartbiz 366 ประกอบการทำโปรเจควิชา ACC3250 ของมหาวิทยาลัยรามคำแหง จัดทำโดยนาง Orawee Klinsookhom รหัสนักศึกษา 6702511129 เสนอหัวข้อ คำนวณค่าเสื่อมราคาสินทรัพย์ เฉพาะเดือนที่มีรายการค้า อันดับแรกเราก็จะไปที่บัญชีและสินทรัพย์ค่ะ แล้วก็เลือกคำนวณค่าเสื่อมนะคะ แล้วก็เลือกปี 2025 คำนวณค่าเสื่อมตั้งแต่เดือน 1 ถึงเดือน 1 ค่ะ แล้วก็กดข้างบนได้เลยค่ะ ระบบก็จะแจ้งเตือนมาว่ากำลังตรวจสอบ ให้รอสักครู่นะคะ แล้วระบบก็จะแจ้งเตือนมาอีกครั้งว่า ส่งคำสั่งประมวลผลคำนวณค่าเสื่อม ก็กดออกได้เลยค่ะ แล้วก็กดกลับนะคะ แล้วก็ไปที่รายงานค่าสึกหรอและค่าเสื่อมราคาค่ะ เราจะเลือกเป็นปี 2025 นะคะ ดูงบตั้งแต่เดือน 1 ถึงเดือน 1 ค่ะ แล้วก็กดข้างบนได้เลยค่ะ ระบบก็จะถามเราว่าคุณมียอดเครดิตใน Wallet 999,865 เครดิต รายงานตัวนี้ใช้ 5 เครดิต ก็ตอบตกลงค่ะ แล้วระบบก็แจ้งเตือนมาว่าร้องขอรายงานสำเร็จ กดออกค่ะ ระบบก็แจ้งเตือนมาอีกครั้งว่าได้รับรายงานค่าเสื่อมราคาและค่าสึกหรอ ก็กดตกลงได้เลยค่ะ นี่ก็คือรายงานค่าเสื่อมราคาและค่าสึกหรอของเรานะคะ ค่าเสื่อมราคาก็เป็นราคา 832 33 สตางค์ค่ะ กดออกได้เลยค่ะ แล้วเราก็จะไปดูที่บันทึกรายการรายวันนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ รายการค่าเสื่อมราคาของเดือน 1 832 33 สตางค์ค่ะ